สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ห่างหายไปสักพักนึงนะครับพอดีติดภารกิจนะครับ แล้วก็ช่วงนี้โควิดด้วยนะครับ นะครับ ก็หลังจากจบโควิด สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้นก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆรับชมกันต่อนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมพระเนื้อผงนะครับ ผงนี้เป็นพระเอ่อ เนื้อผงของวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ นะครับจัดสร้างเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก นะครับ นะครับ เคยเอามาลงให้ดูหลายหลายพิมพ์แล้ว นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อจะออกโทนขาวออกเขียวนิดๆนะครับ องค์นี้นะครับ ไปทางก้านมะลินะครับ พระสังกัจจายน์ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นพิมพ์มาตรฐานของวัดประสาทเลยนะครับ เพื่อนๆ และค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับ เพราะโดยเฉพาะในหมู่ชาวชาวจีนนะครับ ก็มองว่าเป็นพระที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ค้าขายนะครับ เมตตานะครับ โชคลาภนะครับ นะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงถ้ามองจากด้านหลังจะเห็นได้ชัดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นแบบ ใกล้เคียงจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ ความกว้าง ความกว้าง ความสูงแต่ละด้านน่าจะประมาณสองเซนครับนะครับ ประมาณสองเซนนะแล้วก็พระค่อนข้างมีความหนาพอสมควรนะครับ เอ่อบล็อกแม่พิมพ์ก็จะมีจนจนถึงเนี่ยฮะขอบจนถึงนี่นะครับ เพื่อนๆนะครับ นะฮะแล้วก็ใช้วิธีการกดมือ กดมือเสร็จก็ดึง ดึงพระออกนะฮะโดยใช้ โดยใช้ไม้นะครับใน กด จะกดลงไปแล้วดึงพระออกนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงพระออกมานะครับ นะครับ ตำแหน่งการดึงก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆฮะ ก็พอดีกับตัวขอบแบบนะครับ ขอบแบบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งการดึงก็ดึงกดลงไปนะครับ กดลงไปแล้วก็ดึงพระออกมานะครับ ด้านหลังจะเห็นร่องรอยของ มือกดนะครับ ผิวมือกดก็พยายามกดให้เรียบนะครับ ก็พยายามกดขอบ สามสี่ ด้านนี้ให้ติดพระให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ เอ่อการดูก็ต้องดูลักษณะของเนื้อพระเป็นแบบของวัดประสาทนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะลักษณะของพิมพ์ทรงนะครับ มิติต่างๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า เอ่อค่อนข้างลึกคมชัดนะครับ เส้นอย่างเงี้ยเส้นจีวรอย่างเงี้ยฮะเส้นชายจีวรนี่คมชัดนะครับ เส้นขาตรงนี้ฮะกำไลขาตรงนี้ก็คมชัดนะครับ ลึกคมชัดนะครับ เส้น ผ้าสังกตินี่ก็คมคมชัดนะครับ เพื่อนๆ หูเหอนะฮะต่างๆนะครับ รวมทั้งเม็ดพระศกนะครับ ตรงที่จุดที่ติด ติดชัดนะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างคมชัดเลยนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ เม็ดพระศกก็จะคมชัดเลยนะครับ ถ้าท่านนั่งนะครับคุมกุมท้องนะครับ นี่ครับ ตามซอกแขนก็ค่อนข้างลึกนะครับ เพื่อนๆ ซึ่งถ้าเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาเนี่ย สเกลมันจะผิดนะครับ เส้นอะไรต่างๆบางทีก็เล็กไปบางทีก็ใหญ่ไปนะครับ อย่างองค์นี้นี่ถ้าดูตามมิติแล้วก็จะเห็นว่าค่อนข้างคมชัดนะครับ ได้สัดได้ส่วนนะครับ ลึกคมชัดบึก องค์พระค่อนข้างอวบอ้วนนะครับล่ำสันนะครับ คล้ายๆไปทางของพระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูโดยรอบนะครับ นี่นะครับ เส้นต่างๆนะครับ เส้นขาเส้นขอบอะไรต่างๆค่อนข้างลึกคมชัดเลยนะครับ โดยโดยรวมเลยนะครับ เนื้อมีการปลิ้นเกินแบบมานิดๆหน่อยๆตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ลักษณะรูเจาะนะครับ นี่นะครับรูเจาะนะครับ ก็เจาะมาก็ดึงเนื้อไปเนื้อก็ยุ่ยออกมานิดนึงนะครับ นะครับ นี่ครับวัดปราสาท ก็ปัจจุบันถือว่าค่อนข้างเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ นะครับพระสังกัจจายน์นะครับ ที่เจอมาก็เนื้อจะออกโซนขาวทั้งนั้นเลยนะครับ จะออกอมชมพูอมเขียวหรืออะไรก็แล้วแต่อีกทีนะครับ ผมเจอมาผมยังไม่เจอไม่เคยเจอองค์เป็นเนื้อออกดำๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ส่องดูโดยรวมนะครับ เพื่อนๆสวยงามครับ สวยงามคมชัดมากเลยครับผม นี่นะครับ เนื้อพระจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นริ้วๆให้เห็นนะครับ จากการดึงแม่แม่พิมพ์ออกมานะครับ เพราะเนื้อตัวพระมีการติดติดแบบมานิดๆนะฮะนะครับ นี่นะครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ แม่พิมพ์ก็จะเป็นลักษณะแบบ บานออกนะครับ บานออก ลักษณะอย่างนี้นะครับ บานออกนะครับ เพื่อให้ถอดแม่พิมพ์ง่ายนั่นเองนะครับ ถ้ามันตรงๆหรือว่ามันลู่เข้าด้านหลังเนี่ยมันจะถอดแม่พิมพ์ได้ยากนะครับ เพื่อนๆนะครับ โดยลักษณะแม่พิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบานออกเห็นไหมครับเพื่อนๆ โดยรวมแล้วทั้งทุกด้านเลยนะครับ จะเป็นแบบบานออกนะครับ นะครับ การจะเก็บ บูชาพระรุ่นนี้ขอให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆศึกษานะครับ ใจเย็นๆแล้วค่อย ดูพระแท้ก่อนศึกษาทีละหน่อยนะครับ มีพระแท้อยู่ในมือแล้วก็ศึกษาเอา ทีหลังต่อไปก็อาจจะได้พระที่ราคาไม่แพงได้นะครับ ก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งต้องบอกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ของวัดปราสาทนะครับ เป็นพระพิมพ์สังกัจจายน์ เพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับ มีมวลสารของ อย่างที่ทราบๆกันนะครับ ก็มีมวลสารเยอะมากมายจากเกจิทั่วประเทศ รวมทั้งของเศษของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แล้วมีมวลสารของพระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้วยนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นของสองสมเด็จเลยนะครับ สมเด็จทางใต้กับสมเด็จโตครับนะครับ สมเด็จทางใต้ก็คือพ่อทวดนะครับ สมเด็จโตก็คือเป็นสมเด็จพระกลางนะครับ มีหลายท่านก็พูดกันอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เสียดายที่สะดือนะครับมันจะไม่ชัดเพราะว่าตอนถอดแบบคล้ายๆว่าโดน ตอนดึงออกมานะฮะมีการแต่งนะครับ ใช้อาจจะใช้มือกดนะให้มันดูเรียบ เนื้อมันอาจจะเกินมาอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเนื้อเนื้ออาจจะ หายไปนะฮะเอาแล้วข้อเนื้อส่วนที่มีอยู่มาแปะเพิ่มอะไรเงี้ยครับ นะครับ เห็นมันมีรูบุ๋มอยู่นิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติของพระที่ใช้มือกดนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ ความสมความสมบูรณ์อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ได้ เอ่อก็ได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนองค์อื่นนะครับ นี่นะครับ อืมนี่นะครับเพื่อนๆเนื้อก็เริ่มจับตัวกันแบบเป็นก้อนๆนะครับจับก้อนๆแน่นๆนะครับแน่นๆแกร่งๆนะครับแกร่งๆแต่ว่าพอส่องแล้วนี่หนึกนุ่มครับเพราะมีมวลสารรายละเอียดต่างๆค่อนข้างสวยงามครับเพื่อนๆวันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆเผื่อได้เจอแล้วก็ลองมาเทียบกับองค์นี้ดูนะครับ จะได้เอ่อมีของตัวเองแล้วมาเทียบดูนะครับว่าเป็นยังไงเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ